คณะพนักงานสืบสวนก็กำลังเร่ง สืบสวนติดตามอยู่นะครับหรือเขาอาจจะเข้ามามอบตัวก็ได้ นะครับ
มีวี่แววไหมคะเพราะว่าตอนนี้ คนกำลังลุ้นว่าจะจับได้หรือเปล่าเห็นบอกแค่ว่าอยู่ในประเทศแต่ก็ยังไม่มีหลักฐาน
มีข้อมูลว่ายังอยู่ในประเทศครับก็กำลังดำเนินการ
พิกัดตรงไหนอะไรยังไง หรือจะข้ามชายแดนไปแล้ว
บอกไม่ได้ครับเดี๋ยวเขารู้แล้วเขาหนีไป
เห็นว่า DSI ทำ2 ปีด้วยอาจจะลองดูในข้อมูลประมูลที่ไหน
หัวประมูลเนี่ยส่งปปช. เท่าที่ทราบนะส่งปปช.
ส่งแล้ว
เพราะว่ามีการ กล่าวหาเจ้าหน้าที่ของรัฐ
เป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐกลุ่ม
ผมไม่ขอลงรายละเอียดแล้วกันนะครับ
ส่งไปยังครับส่งไปแล้วปปช
ตอนนี้แยกเป็นคดี
แยกเป็นคดี
แยกคดี
แยกคดีแต่ยังไม่ส่งเลย
ครับอยู่ระหว่างสอบสวนอยู่ระหว่างสอบสวน
ไม่ แน่ใจว่ามีการประชุมไปแล้วแต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าส่งเมื่อไหร่ยังไง
และ ที่เกี่ยวข้องกระทำผิดนี้มีกี่รายครับมีเอกชนด้วยหรือรัฐด้วยยังไงบ้าง
มีทั้งสองในทั้งสองส่วน
ประมาณ
<laughs> ไม่ระบุดีกว่านะครับ
แต่หมายถึงว่า
คือตรงนี้จริง
ที่ส่งให้ปปชเพราะว่ามีคนมากล่าวหาข้าราชการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถูกไหมคะเราก็เลยต้องให้ปปชไต่สวน
ถูกต้อง ถูกต้องครับ ถูกต้องคือถ้าเป็นกรณีที่เจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่เนี่ย กฎหมายให้อำนาจของปปช.เป็นผู้ไต่สวนครับ
เจ้าที่สตงไหมครับ
เป็นผู้บริหารระดับสูงได้ไหมคะที่เกี่ยวข้องเพราะว่า
ในสตง
ตรงนี้ไม่ขอระบุนะครับไม่ขอระบุ
เขาต้อง
ส่งเมื่อไหร่ยังไง
สำนวน ตัวประมูลจะส่งเมื่อไหร่
มีการวางกรอบไหมคะว่าต้องส่งปปช
ท่านรองส่งมา
ส่งไป
อันนี้ท่านรอง
ขออนุญาตเสริมพอดี มันในคดีมันจะมีสองภาคใช่ไหมครับคดีก็จะเป็นคดี นอมินีกับคดีฮั้วอันนี้คดีนอมินีเนี่ยเราควบคุมตัวผู้ต้องหามันจะครบฝากสี่เราก็ต้องรีบสั่งสำนวนอันนี้พอดีท่าน อธิบดีท่านมอบหมายขณะนั้นท่านติดภารกิจนะครับ ก็ได้ส่งสำนวนไปเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนคดีฮั้วเนี่ย ก็แยกมาเป็นอีกสำนวนหนึ่งอยู่ระหว่างการสอบสวนอยู่ครับนะครับก็จะเร่งรัดดำเนินการอยู่นะครับ
ที่สอบสวนนี่สอบใครไปแล้วบ้าง
ครับตอนนี้ขอเป็นมันเป็นข้อมูลในสำนวนนะเป็น ต้องเก็บไว้ก่อน
ได้ข้อมูลมาจากผู้บริหารระดับสูงไม่ว่าจะเป็นอดีตผู้ว่า
ก็ ไม่มีประโยชน์มีประโยชน์หมดนะครับก็ทางคณะพนักงานสอบสวนก็ตั้งใจแล้วก็รวบรวมพยานหลักฐานก็อย่างที่ท่านอธิบดีก็พูดทุกเรื่องนะครับตั้งแต่ตอนนี้มันไม่ใช่สองสนะไม่ใช่สวสตงนะอันนี้สสแกมเมอร์นี่เป็นเรื่องที่3นี่ก็3สแล้ว ก็ พยายามยึดตามกรอบอำนาจของกฎหมายแล้วก็ยึดของความถูกต้องทั้งข้อเท็จจริงและพยานหลักฐานเพื่อจะรวบรวมพยานหลักฐานอย่างถูกต้องแล้วก็ให้รวดเร็วนะครับที่สำคัญก็ต้องเปิดโอกาสให้เขาได้รับความเป็นธรรมด้วยซึ่งผมขออนุญาตเสริมท่านอธิบดีอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้นะครับตอนนี้ผู้เสียหายที่เป็นคนไทยเนี่ยประมาณ50ใช่ไหมครับที่เมื่อกี้ที่บอก เราก็อยากจะประชาสัมพันธ์ให้ผู้เสียหายที่ถูกหลอกนะครับ ให้เข้ามาพบพนักงานสอบสวนเพื่อให้รู้ว่าเขาโดนหลอกโดยเว็บไซต์ปลอมทั้ง 2,000 เว็บไซต์นี้หรือเปล่านะครับมาพบทางกองคดีเทคโนนะครับเพื่อจะได้ สามารถที่จะเยียวยาทรัพย์สินนี้ได้นะครับดังนั้นที่ท่านอธิบดีท่านบอกคือขณะนี้เราได้ทรัพย์สินเนี่ยประมาณ350ก็คือตัว wallet 300 บวกทรัพย์สินอื่นแต่ที่สำคัญคือเรารอทางธนาคารแจ้งเรามาว่าทั้ง300กว่าบัญชีที่เราฟรีซไปเนี่ย มีมูลค่าเท่าไหร่นั่นคือความเสียหายในส่วนของแพ่งที่ทางผู้เสียหายจะได้รับในการเยียวยานะครับส่วนทางคดีอาญาก็เราก็ดำเนินคดีอาญากับผู้กระทำผิดนะครับเราแยกเป็น2ส่วนในส่วนนี้เราก็จะประสานปปงเพื่อดำเนินการในส่วนของทางแพ่งนะครับเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องฟอกเงินด้วยมันมีความผิดมูลฐานก็คือฉ้อโกงประชาชนนะครับ แล้วที่สำคัญที่สุดคือเราอาจจะต้อง ในการทำงานนี้ให้เกิดความสำเร็จเราได้รับความร่วมมือจากทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติทางตม.นะครับให้บูรณาการร่วมกันกับเราทำให้เราสามารถขยายผลในการติดตามรวบรวมพยานหลักฐานในครั้งนี้ให้เกิดความสำเร็จด้วยครับ
ขอบคุณนะครับ เรื่องอื่น
ครับขอบคุณมากครับ <laughs> ท่าน
พี่มาเรื่อง